คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ใดลอกเลียนแบบหรือทำตามแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยจ้าวันนี้อยู่กับแอดคนเดิมในช่อง BL Channel นะจ๊ะแอดพากันมาอยู่กับเกมโรมาค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมากับทุน300 บาทนะคะอีกแล้วสำหรับคนทุนน้อยๆวันนี้ตั้งใจจะมา5อีก200ให้มันครบ500เอาไปซื้อน้ำแข็งอีกแล้วท่านผู้ชมจ้าเอาไปซื้อน้ำมันกินอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้าว่าวันนี้200 บาทที่เราคาดหวังไว้จะเป็นยังไงเนาะเอ๊ะแอดเปิดเทอร์โบหรือยัง อ๋อยังโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยจ้ะ200 บาทไปซื้อน้ำว่านอยากกินหวานเย็นนะคะ จะได้กินหรือเปล่าวันนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจ้า และเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับค่ายที่แอดเลือกเล่นนะคะคือค่าย Ufabillion จ้าเพราะว่าค่ายนี้เขาน่ารักที่สุดเลยนะคะ ให้โบนัส 20% โดยที่เราไม่ต้องทำ turn ค่ะท่านผู้ชมคะเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BL ก็รับโบนัสเพิ่มไปเลย 20% จ้า มาทีนี้เรามาลุ้นของเราต่อไปโอ้โหโบนัส ยังไม่ค่ะวันนี้ไม่ได้ฟันพีซิ่งเลยนะคะ สวยดอกนั้น ดอกนั้นสวยเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ขออนุญาตปรับเลยละกันนะคะไปที่12ท่านผู้ชมจ้า ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ หมดไปอีกหนึ่งนาท่านผู้ชมจ๋าไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ สวยปะนั้นแหละปะนั้นอีกมาอีกได้เลยนะคะ วันนี้แอดยังไม่ได้ฟันพีซิ่งยังไม่ได้จับดาบเลยนะคะมาดูกันว่าในเกมนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้จับดาบฟันพีซิ่งกันหรือเปล่านะจ๊ะ ยังไงอ่ะอุ้ยเสียดายพอเพิ่งเห็นว่าคาดโลไปตัวเดียวท่านผู้ชมจ๋าพีซิ่งมาเสียก้อนนะคะ แหมไม่ทำไม่งั้นก็วีความมาสวยๆเลยนะจ๊ะ องุ่นมาพันนั้นมันจะต่อพันเรือจะผีอุ้ยสวยมันไปอีกหนึ่งแท่ท่านผู้ชมจะเอาโหลไปอีกหนึ่งโหลไปอีกตัวเอ็มนะคะเอ้าแจกกันยังไงองุ่นโอ้โหเสียดายท่านผู้ชมจ้านึกว่าปีจะปิ้นจะขาวซะแล้วยังไม่ขาวนะคะฟันไปงานที่92 บาทจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟันไปอีก52เป็นไงล่ะ ฟันไปอีก52 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้า รอได้ซัมเมอร์เผื่อพีซิ่งนะจ๊ะ <laughs> เผื่อน้ำแข็งเผื่อหวานเย็นนะคะ หิ้วนี่บอกเลยนะคะมาห้าตังไปกินนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะแอดจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ผู้ใดลอกเลียนแบบนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่รับชมอยู่นะจ๊ะแต่อายุไม่ถึง 18 ปีนะคะ ก็ควรมีผู้ปกครองมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำระวังรับชมด้วยนะจ๊ะน้องๆจ๊ะ ไปกันต่ออย่างไงแจกกันต่อไปอีกหนึ่งที อย่างไง อย่างไงเงียบ อู้สวย สวย ยังไงต่อ 12 ยับเงียบไปทำสมาแอดขออนุญาตปรับไปเป็น 15 เลยละกันนะจ๊ะ เพราะว่า 12 ยับเงียบแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนสูตรกันดี แบบว่า ลอง auto ดูแม่ว่า เอ้ย auto มันจะเข้าหรือเปล่า ปล่อยแบบฟรี auto สัก20ไมล์อะไรอย่างงี้ อยากลองเหมือนกันนะคะ เราจะลองกันดีไหม สวยหมดไปอีกหนึ่งท่าหนึ่งแน่ปุ้ยหนึ่งแถว <laughs> จะพูดว่าแถวกันนาเป็น ลิ้นพันท่านผู้ชมคะต้องขออนุญาตขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆ ลิ้นมันพัน <laughs> อย่าถือสานะคะ แอดก็เพี้ยนพันนี้แหละ ไปกันต่อ เอาแจกกัน แจกกัน แม่โลกับดาบสลับกันช่องเดียวช่องสลับกันแบบทีละช่องเลยนะคะ สวย อางุ่นแจกกันก็มาดิ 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 พันปลื้อต่อ สวย มาอีก ยังไม่เข้า ยังไม่ต่อนะคะ ไม่เป็นไร เราไปกดกันต่อ เอาดาบมาไป ดาบยังไม่เข้า สวย องุ่น ก็ยังไม่มานะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เกือบได้ทั้งแถวแล้ว โอ้โห หมดไปครึ่งหน้าท่านผู้ชมจ้า หมดไปครึ่งหน้า เรามาลองเปิด auto สัก 20 ไม้ดูท่านผู้ชมจ้า ดูว่าจะเป็นยังไง ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อุ้ย อย่างเงียบ อู้ พันนั่น พันนั่น องุ่นมา สวย สวย แหม เสียดายดาบนะคะ ต่อไป ต่อไป พันปรือ พันปรือพี่ เงียบ เงียบ โอ้โห เงียบ อุ้ย หมดไปอีกหนึ่งหน้า แจกกันมาต่อ แจกกันมาต่อด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า เอ้า ดาบมาต่ออีกหนึ่ง ว่าปรือโล อย่างไม่เข้า อย่างไม่เข้า ฟันไปที่ 130 บาทท่านผู้ชมจ๋า ฟันไปที่ 130 บาท เอายังไงต่อ เอาโหลมาอีกหนึ่ง โอ้ย W มาแจกกันด้วย โอ้โห ดาบไปด้วย สวยเลยนะคะ แหม ฟรีสปิน อย่างไม่เข้านะคะ ฟันไปอีก 95 บาทท่านผู้ชมจ๋า ยังไง ยังไงต่อ ยังไงต่อ อุ้ย โอ้โห โหลมาต่อด้วยนะคะ ดาบปับหรือ โอ้ย ยังไม่เข้านะจ๊ะ แม่ auto ก็ได้อยู่นะคะ ตอนนี้ แอดคิดว่า auto กำลังดีเลยนะจ๊ะ สวย แต่กัน ยังไม่เข้านะจ๊ะ โอ้โห โบนัสข้าวที่ auto ท่านผู้ชมจ้า กับ bet 15 บาท มาดูรอบนี้และเราจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ยังไงกำไรยังไงวันนี้ ใส่ขวา ขวาไปก่อนละกันอย่าลบนะ โดนไปหนึ่งดอกมาเร็วมาเร็วมาเร็วนะคะ มาเร็วนะจ๊ะอุ้ยโดนโค่นหนึ่งทีโอ้โหเจ็บ กลางไปเลยปะอุ้ยโหลแม่ยำอันเดิมก็ดีอยู่แล้วนะคะ ยำอันเดิมก็ดีอยู่แล้ว วันนี้ อีกรอบหนึ่งเอาคว้าไปเลยละกันโอ้โห โดนโหลไป2ทีนะท่านผู้ชมจ้า ฟันไปที่240 บาทถ้วนนะคะในโบนัสรอบนี้นะจ๊ะแม่กำไรมาแล้วท่านผู้ชมจ้ากำไรมาแล้ว โอ้โหรับไปอีก30เหลืออีก8ไม้นะ เหลืออีก8ไม้ ถ้าเป็นผลพลือโอ้โหมาถูกรอบอ้าวโหลมาอีกไม่ใช่โหลดาบพูดผิด <laughs> พูดผิดนะคะ ยังไงยังไง7ไม้สุดท้ายว่าพลือ7ไม้7ไม้สุดท้ายว่าพลือ7โอ้โหสวยมากมาทางแถวท่านผู้ชมจ้า มาทางแถวเลยนะคะ5ไม้สุดท้าย อย่างไง โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ หมดไปทางหน้าท่านผู้ชมจ้า4ไม้สุดท้ายว่าพลือ มาอีกเอาเงินต่อไปด้วยโลไปกัน มันได้ทุกไม้จริงๆออโต้ แม่ แม่อย่างไงอ่ะ โอ้โห W มาอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋าแม่มันนักเอาถ่ายๆนะคะออโต้นี้ ยังไงสวยสวยเอาแจกกันมาแล้วแจกกันมาแล้ว แม่มันดีไปหมดเลยโอ้ย ยังไงกับหนึ่งไม้สุดท้ายท่านผู้ชมจ๋า โอเคสวยโอเคหมดแล้วนะคะแอร์ขออนุญาตปัดเซตเล่นเลยละกันนะคะ ปัดเซตเล่นเลยละกันนะจ๊ะ โอ้โห แม่รู้สึกว่ากดนี่จะไม่เท้าออโต้นะคะสรุปออโต้ ข่าวดีว่านะคะโอเคท่านผู้ชมจ๋าแอร์ขออนุญาตสรุปยอดไว้เลยละกันนะจ๊ะวันนี้ทุนเรา300 บาทตั้งใจว่าจะเอาแค่200กำไรเพื่อที่จะไปซื้อน้ำหวานเย็นเพื่อที่จะไปซื้อน้ำแข็งมากินนั้นจะเอาให้ได้500แต่จำนี้ตอนนี้พี่ซิ่งให้กำไรเรามา400เต็มเต็มนะท่านผู้ชมจ๋าว่าง200ได้400เห็นไหมนี่คือดีมากๆจัดไปค่ะวันนี้400 บาทถ้วนนะคะ ฟินแล้ววันนี้เดี๋ยววันนี้แอดขออนุญาตสรุปยอดไว้เท่านี้แล้วก็ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆกัน ต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้หิวหวานเย็นจนลิ้นพันไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วลาไปก่อนสวัสดีจ้า